เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสำราญคำพร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านจิก ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิบูลย์พาณิชย์อนุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ผู้เสนอเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ obec Award ด้านครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสภาพการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด และนอกจากนี้นักเรียนยังขาดทักษะในการแก้ปัญหาการคิดวิเคราะห์ และไม่กล้าแสดงออกทำให้ดิฉันได้พัฒนาแล้วก็ศึกษาหาความรู้ที่จะหารูปแบบในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เก่งดีมีความสุข ดังนั้นดิฉันจึงได้พัฒนารูปแบบการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้ สาม ที แอนด์ อาร์ Model สู่คุณภาพ สาม คิว เอส ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้
รูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม ที แอนด์ อาร์ Model สู่คุณภาพ สาม คิว เอส ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ประกอบด้วย Teaching การจัดการเรียนการสอน มีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานตัวชี้วัดและออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสอนแบบบูรณาการ การใช้เทคนิคสามสอ สมาธิ สูตร และเสริมทักษะ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน และการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค Lesson Study และ Open Approach มีการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง Tutoring การสอนเสริมแบบเข้ม มีการศึกษาและวิเคราะห์ผลการทดสอบขั้นพื้นฐาน โอเน็ต และก็ผลการทดสอบเข้าเรียนต่อม หนึ่ง ในโรงเรียนชั้นนำในระดับจังหวัด มีการวิเคราะห์แนวข้อสอบ Test Blueprint และแนวข้อสอบเข้าเรียนต่อเข้าม หนึ่ง มีการจัดทำคลังข้อสอบหรือแบบทดสอบ มีการสอนเสริมแบบเข้ม การจัดค่ายวิชาการ และการทดสอบเสมือนจริง Training การสร้างเสริมและฝึกฝน เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเลือกกิจกรรมได้ตามความสมัครใจ ที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การจัดกิจกรรมเรียนรู้จากวิทยากรภายนอกหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดกิจกรรมฝึกทักษะเข้าแข่งขันในระดับต่างๆ ซึ่งโรงเรียนมีตารางการสร้างเสริมดังนี้ วันจันทร์ดนตรี วันอังคารชุมนุม วันพุธลูกเสือ วันพฤหัสกีฬาและอิสระ วันศุกร์จริยธรรม Remedial Teaching การสอนซ่อมเสริม จะมีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลการวิเคราะห์มาออกแบบจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมตามความแตกต่างของบุคคล นักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อนก็สอนซ่อมนำความรู้ ต่างๆมาเสริมให้นักเรียนเรียนทันเพื่อน ส่วนนักเรียนที่มีความเก่งก็จะนำ ข้อสอบหรือเนื้อหาความรู้ที่ในระดับที่สูงขึ้นมาพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำสื่อและนำสื่อนวัตกรรมต่างๆไปใช้ มีการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น จัดกิจกรรมบันทึกข้อตกลงร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครอง คุณภาพผู้เรียน สาม คิว เอส ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้เรียนคุณภาพ Student Quality นักเรียนได้พัฒนาสมวัย นักเรียนชั้นประถมศึกษามีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นป หก มีผลการทดสอบระดับชาติสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ และนักเรียนชั้นป หก สามารถสอบเรียนต่อในระดับชั้นม หนึ่ง ตามที่ต้องการได้ นักเรียนได้รับรางวัลหรือผลงานจากการเข้าร่วมแข่งขันในระดับต่างๆ นักเรียนมีความสามารถหลากหลาย และเป็นผู้มีจิตสาธารณะ และมีทักษะในยุค สี่จุดศูนย์ สอง ครูคุณภาพ Teacher Quality ครูมีความเป็นมืออาชีพ ครูมีความรู้และมีทักษะทางเทคโนโลยีเพื่อจัดการเรียนรู้ ครูเป็นผู้สร้างนวัตกรรมการบริหารและจัดการเรียนรู้ ครูเป็นผู้นำวิชาการและสามารถทำงานเป็นทีม สาม ห้องเรียนคุณภาพ Classroom Quality ห้องเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมบริบทสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม มีแหล่งการเรียนรู้ มีมุมการเรียนรู้ที่หลากหลายและเพียงพอ มีมุมสำหรับสุขนิสัยที่ดี มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน และ S คุณภาพอย่างยั่งยืน Sustainable Quality ผู้ปกครองและชุมชนให้ความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานหรือองค์กรอื่นให้ความร่วมมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สถานศึกษาเป็นต้นแบบทางวิชาการและมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ และการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนชั้นนำระดับจังหวัด และในโรงเรียนอื่นตามที่ต้องการได้ทุกคน ทำให้ทั้งนักเรียน ครู และสถานศึกษาได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนตลอดมา สำหรับตัวดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ